วิธีการเล่นสองคนของเกม Naruto นะครับ มันจะเอียงจอยเล่นแบบนี้ไม่ได้นะครับ คือมันจะต้องมีจอยอย่างน้อยสองคู่ หรือไม่ก็ต้องมีจอยโปรนะครับ อ่า อ่าเราลองดู อ่าเนี่ยครับ อันนี้อันนี้คือเป็นเป็นจอยแรกอยู่แล้วนะครับ ถ้าจะอีกจอยหนึ่งคือให้เรากดไปที่จอยอีกจอยหนึ่งครับ กดบวก อ่า มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ครั้งนี้เราก็จะเล่นสองคนได้แล้วครับ อันนี้ โอเค อ่า แล้วก็จอยคู่หนึ่งนะครับ เกมที่ต้องใช้จอยคู่อย่างนี้นะครับ มันจะมีเกมพวกดาบพิฆาตอสูรอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะต้องใช้จอยคนละคู่นะครับ อ่า แค่นี้เองครับ เราก็เล่นได้ละ พอดีมีลูกค้าถามมานะครับ ก็เลยต้องทำให้ดู แต่วิธีการเล่นสองจอยของ Nintendo ทำไว้แล้วนะครับ เป็นคลิปเก่านะครับ อ่า อันนี้ก็สองคนละนะครับ อ่า ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ